จริงๆโลกจะน่าอยู่ถ้าพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ในบ้านแล้วให้อภัยกันได้เชื่อไหมคะ สิ่งแรกที่จะได้ในครอบครัวนี้คือความสุข สองไม่ separate ไม่แตกแยก ไม่มีหย่าค่ะเดี๋ยวนี้สถิติการหย่ามาจากการไม่ให้อภัยสูงเป็นอันดับต้น มนุษย์มันพลาดได้ทั้งนั้น แต่มันจะไม่พลาดอีกนะลูกถ้ามันได้รับการให้อภัยอย่างปัญญา คนที่ทำผิดก็ทุกข์มากอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเผื่อว่าในความทุกข์นั้นเนี่ยสำหรับเราเราไม่ทุกข์ด้วยนะแล้วเราก็มีปัญญาในการแก้เหตุปัจจัยนี่ไงก็บอกว่าอย่าประมาทอีกไงเราก็ต้องมีปัญญาในการแก้เหตุปัจจัยใช่ไหมถ้าเหตุปัจจัยมันไม่เหมือนเดิมถ้าเหตุเปลี่ยนผลมันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนลูกคิดกับเรื่องนั้นอย่างมีปัญญาซ้ำแล้วสดดีกว่า อย่าจมแล้วเจ็บ